สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะมาดูวิธีที่เสริมพลังงานบวกให้ตนเองพลังบวกในการทำงานคือสิ่งที่ช่วยให้เหล่ามนุษย์เงินมีกำลังใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานในแต่ละวันได้อย่างมีความสุข เพราะโดยพื้นฐานของทุกคนนั้นล้วนมีความรู้สึกกันเป็นธรรมดา และที่สำคัญในสถานที่ทำงานเป็นการรวมกลุ่มคนที่มีความนึกคิดแตกต่างกันออกไป อาจจะเป็นเรื่องยากที่คุณจะได้รับพลังบวกจากสภาพแวดล้อมรอบข้างได้ในทุกๆวัน มิหนำซ้ำคุณอาจได้รับพลังลบโดยไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้ โดยพลังบวกนั้นสามารถเริ่มต้นได้ด้วยเทคนิคเล็กๆ น้อยๆที่สามารถทำได้ทุกคนจาก หก สิ่งดังนี้ หนึ่ง ควบคุมอารมณ์และความคิดอยู่เสมอ เทคนิคแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของคนเราอย่างเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและความนึกคิด เป็นสิ่งที่หลายคนอาจมองว่าควบคุมได้ยากแต่สามารถฝึกฝนได้ ซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมานั้นอาจจะดีกว่าการที่ต้องมาจมอยู่กับความคิดที่ว่า ฉันทำไม่ได้ หรือทำไมงานมันเยอะจัง หากคุณลองมองในมุมกลับกันแล้วมองว่ากองงานที่ตั้งอยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้คือความท้าทายอย่างหนึ่งที่ต้องทำให้สำเร็จ สอง พยายามยิ้มให้มากๆ พูดแต่เรื่องที่ดี รอยยิ้มและคำพูดดีๆ เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ชอบและอยากได้ยิน หากคุณยิ้มออกมาด้วยใจจริงจะส่งผลไปยังสมองของเราให้เริ่มคิดบวก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทัศนคติที่ดีได้เสมอ ถ้าคุณลองยิ้มให้มากขึ้นลดการพูดในแง่ลบที่อาจบั่นทอนกำลังใจแก่ตัวคุณและคนรอบข้างให้น้อย เราพูดแต่สิ่งดีๆอยู่เสมอ สาม สร้างมิตรภาพที่ดีกับเพื่อนร่วมงานเอาไว้ การสร้างมิตรภาพเป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสังคมแบบไหนการมีเพื่อนที่วางใจได้ยังไงก็อุ่นใจอยู่เสมอ โดยเฉพาะในสังคมการทำงานที่ต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันกับพนักงานแต่ละฝ่าย ดังนั้นการสร้างมิตรภาพจึงจำเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าจะไม่สนิทถึงขั้นรู้ลึกไปถึงเรื่องส่วนตัว แต่ก็ขอให้มีความเข้าใจการทำงานร่วมกัน สี่ จัดแต่งโต๊ะทำงานของตัวเอง เพราะเวลาในการทำงานส่วนใหญ่คุณจะต้องอยู่ที่โต๊ะประจำตัวของคุณ ดังนั้นการประดับตกแต่งโต๊ะให้มีชีวิตชีวา ก็สามารถมอบพลังบวกในการทำงานให้กับคุณได้ทุกวัน คุณสามารถนำสิ่งของเล็กๆ น้อยที่มีผลต่อจิตใจมาไว้ที่โต๊ะได้ เช่น รูปถ่ายของสถานที่ที่คุณชอบ หรือรูปคนที่คุณรัก ของเล่นเล็กๆ น้อยๆ ต้นไม้สีเขียวในกระถางใบจิ๋ว หรือจะเป็นโปสเตอร์ภาพยนตร์หรือนักร้องที่คุณชื่นชอบก็ได้เช่นกัน เพราะการทำงานด้วยความสบายใจเป็นแรงผลักดันสำคัญให้เกิดไอเดียหรือชิ้นงานที่ดีได้ ห้า ไม่หยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ในชีวิตคนเรานั้นมักมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และแน่นอนกว่าทุกๆ การเรียนรู้ย่อมต้องเกิดเป็นพัฒนาการใหม่ๆ ให้แก่คุณได้ การเรียนรู้สิ่งใหม่สิ่งใหม่ นั้นไม่ได้ถูกจำกัดว่าจะต้องเป็นคอร์สเรียนที่ต้องลงทุนเสมอไป แต่อาจจะเป็นการมองหา soft skill ใหม่ๆ ที่สามารถประยุกต์ใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวันได้ หก มอบรางวัลให้กับตัวเองในบางโอกาส เทคนิคสุดท้าย เป็นการมอบรางวัลให้กับตัวเอง เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจที่ดี โดยต้องเริ่มต้นจากการสร้างเป้าหมายส่วนตัวอาจจะเป็น task ย่อยประจำวันโปรเจกต์ งานที่อยากจัดการให้เสร็จภายในสัปดาห์ หลังจากนั้นคุณสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะตอบแทนให้กับตัวเองได้อย่างไร เช่น ตกเย็นไปหาอะไรอร่อยๆทาน หรือซื้อของบางอย่างเพื่อเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จของคุณ ด้วยทัศนคติที่ดีต่อตัวคุณเองเช่นนี้ จะทำให้คุณมีเป้าหมายในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ดีที่สุด พลังบวกในการทำงานเป็นทัศนคติดีๆ ทุกคนสามารถส่งต่อให้กันและกันได้ เพื่อช่วยให้ตัวคุณเองและเพื่อนร่วมงานรอบข้างมีประสบการณ์ทำงานที่ดีจากสภาพแวดล้อม สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้อย่างเต็มใจ พร้อมช่วยส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จลุล่วงได้ไม่ยาก หวังว่าผู้ฟังจะได้รับสาระดีๆ แล้วพบกันใหม่ครับ